ยืนอยู่จุดประทับใจจุดแรกของพี่ลีซอแล้วนะคะนั่นก็คือเขาย้อยนั่นเองข้างในจะสวยสดงดงามขนาดไหนตามอีมาเลยค่ะคุณผู้ชม แหมคุณผู้ชมคะระหว่างทางเนี่ยมีเจ้าลิกจ๋อมาต้อนรับอยู่ด้วยค่ะงั้นตามเข้าไปชมข้างในเลยค่ะ
Well, he's not necessarily trying to say that he minds it, but
ที่เขาย้อยนะคะเปรียบเสมือนประตูแห่งการท่องเที่ยวทริปชะอำหัวหินของเราในวันนี้ค่ะหลายคนนะคะที่เคยผ่านมาค่ะแต่ยังไม่เคยมีโอกาสได้มาสัมผัสความสวยสดงดงามของที่นี่วันนี้ค่ะอีฟจะอาสานะคะพาคุณผู้ชมค่ะเข้าไปสัมผัสข้างในกันซึ่งข้างในนะคะเขามีพระพุทธรูปค่ะหลายปางประดิษฐานอยู่อยากรู้ว่าจะสวยขนาดไหนเข้าไปชมกันเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะอีฟก็เข้ามาอยู่ภายในถ้ำแล้วค่ะคุณผู้ชมในถ้ำนะคะมีสิ่งสำคัญสำคัญอยู่นั่นก็คือพระพุทธไสยญาติค่ะซึ่งเป็นพระประธานอยู่ที่นี่
โรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธา
องค์ใหญ่มากๆค่ะคุณผู้ชม
โน จัตตารโอ
คุณผู้ชมคะ แม้ว่าวัดเขาย้อยจะอยู่ระหว่างเส้นทางไปหัวหิน แต่น้อยคนนักจะได้แวะมาสักการะพระพุทธไสยาสน์ที่งดงามที่นี่ คราวหน้าขับรถผ่านอย่าลืมแวะมานะคะ
บริเวณกลางถ้ำมีรอยพระพุทธบาทประดิษฐานอยู่ในมณฑปที่สวยงามค่ะหลายท่านนะคะที่มีความศรัทธาค่ะได้นำทองคำเปลวมาปิดค่ะจนเป็นพระพุทธบาททองคำแบบนี้นะคะซึ่งเชื่อกันว่าผู้ที่มาปิดทองบนรอยพระพุทธบาทแบบนี้นะคะจะส่งผลให้เราสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยมั่งคั่งมั่งมีค่ะ
When will we meet again?
จากเมื่อสักครู่นี้นะคะหลวงปู่ค่ะได้พรมน้ำมนต์ให้พรอีฟมาแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่หมดเท่านี้ค่ะเพราะว่าข้างล่างนะคะยังมีพระเจ้าอู่ทองค่ะอยากรู้ว่าจะสวยขนาดไหนนะคะตามอีฟมาเลยค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะคุณผู้ชมรูปปั้นของพระเจ้าอู่ทองนะคะ เดี๋ยวอีฟค่ะจะนำมาแลกเหรียญนะคะไปถวายพระประจำวันเกิดค่ะรวมไปถึงนี่นะคะมีสร้อยไปถวายเจ้าแม่กวนอิมด้วยค่ะ ที่เขาบอกไว้ว่านะคะสร้อยมุกสีขาวค่ะหมายถึงความสุขส่วนสร้อยมุกสีชมพูนั้นหมายถึงความรักตอนนี้ความรักล้นปีแล้วค่ะแต่ว่าตอนนี้ไปหาความสุขดีกว่าค่ะคุณผู้ชม
ไหว้พระไหว้เจ้าก่อนเดินทางอย่างนี้ อิ่มใจเต็มที่ แล้วเดี๋ยวเราจะไปอิ่มท้องตามสารพัดเมนูแนะนำของลีซอค่ะ
ตอนนี้ค่ะอีฟจะมาตีระฆังนะคะเขาบอกกันว่าการตีระฆังค่ะจะให้เรานะคะโด่งดังแล้วก็มีชื่อเสียงก้องกังวานเหมือนดังระฆังที่เสียงดังนั่นเองค่ะ ดังก้องกังวานจริงๆด้วยค่ะคุณผู้ชม
เอาละค่ะ สตาร์ทรถอีกครั้ง แล้วมุ่งหน้าไปชะอำกันเลย
อาศัยงามเห็นปู ดูสิดูหมูปลา กุ้งหอยนานา อยู่ในท้องทะเล อู้ และด้านหลังของอีฟค่ะคุณผู้ชมนี่ก็คือหาดชะอำนั่นเองนะคะเป็นหาดที่ก็บอกว่าสุดฮิตมากๆเลยใครที่มาถึงที่นี่แล้วไม่มาหาดนี้ไม่ได้อย่างแน่นอนนี่
มนต์เสน่ห์ทะเลชะอำยังไม่เสื่อมคลาย ดูสิคะ น้องอีฟไปทะเลมาก็หลายครั้ง ยังไม่วายคลั่งไคล้หาดชะอำ
ตอนนี้นะคะอีฟก็มายืนอยู่ที่จุดชมวิวค่ะเขาเรียกว่าสะพานปลานะคะเขาบอกว่าเป็นสะพานที่ทอดยาวเลยนะคะสองข้างทางก็จะเห็นทะเลโอ้โหบอกได้เลยว่าสัมผัสกับบรรยากาศของธรรมชาติลมทะเลโชย ธรรมชาติสุดๆเลยแล้วพอมายืนอยู่จุดนี้แล้วนะคะเราก็จะมาเห็นอนุสาวรีย์ปลาหมึกของเราแบบนี้แสดงว่าถึงจุดหมายของเราแล้วค่ะแหมพี่ลีซอเห็นปลาหมึกแบบนี้อยากจะรับประทานแล้วละสิเอาเป็นว่าเดี๋ยวอดใจอีกแป๊บเดียวนะคะเดี๋ยวอีฟแล้วก็รายการ The Destination ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้พร้อมทั้งรับประทานอาหารสดๆกันเลย
Destination.
เราคือนักบุกเบิก เราไม่ยอมแพ้ข้อจำกัดใดๆ เราเอาความหวังและความรุ่งโรจน์ของประเทศเป็นจุดหมาย ขยายแหล่งพลังงานไปทั่วโลก เพื่อคนไทยมีพลังงานใช้ไม่รู้จบ ยี่สิบห้า ปี ปตท.สผ.สำรวจและผลิตปิโตรเลียม นักบุกเบิกแหล่งพลังงานระดับโลกของไทย
ยังมีดินแดนและเรื่องราวมากมายที่รอให้เราสัมผัส และมีชีวิตที่เรายังไม่เคยออกไปทัก และไม่ว่าที่ใดที่เธอจะไป ฉันจะคอยร่วมทางมอบความรู้สึกที่อบอุ่นความรู้สึกอ่อนละมุนโดยมีรักของฉันเคียงข้างให้มือคู่นี้ดูแลเธอด้วยรักและมอบความตั้งใจแทนความผูกพัน เวลา อาจจะเปลี่ยนผัน แต่หัวใจของฉันไม่เคยเปลี่ยนเลย
พี่ลีซอบอกว่าชอบทานอาหารทะเลมากๆโดยเฉพาะกุ้งเผานะคะและอีฟก็ได้ยินมาว่าแถวนี้มีร้านอาหารทะเลนะคะเด็ดๆอยู่ร้านหนึ่งแม่อยากจะลองพิสูจน์ดูแล้วค่ะว่าร้านนี้จะเด็ดสมชื่อหรือเปล่าเพราะฉะนั้นตามอีฟไปชิมด้วยกันเลยค่ะคุณผู้ชม
Coming out of my cage and I've been doing just fine. Gotta, Gotta be down because I want it all. It started out with
ตอนนี้อีฟก็อยู่ที่ร้านชายเลแล้วค่ะ บอกได้เลยว่าอาหารที่นี่นะคะน่ารับประทานมากๆเลย แต่เมนูเด็ดๆของเขาต้องนี่เลยค่ะปลาทูแดดเดียวแล้วก็ปลาทูต้มยำนั่นเอง โอ้ยอาหารสดน่ารับประทานมากๆอีฟ confirm เลยนะคะว่าสดจริงๆ เพราะว่าทุกอย่างที่นำมาทำเป็นอาหารเนี่ยมาจากแพของที่ร้านเลยค่ะ เพราะฉะนั้นอีฟขอเริ่มทริปนี้นะคะตลอนกินชะอำหัวหินแบบพี่รีซอร์ที่ร้านนี้เลยแล้วกันนะคะ ปลาทูแดดเดียว แซ่บมาก เป็นยังไงบ้างคะพี่รีซอร์เริ่มจะอยากทานอาหารทะเลบ้างหรือยังคะ เดี๋ยวตอนนี้อีฟกินเผื่อก่อนแล้วกันนะ
Well, if I feel you, I'm just dreaming. Maybe it's because
กรอบมาก เนื้อนุ่มมาก
baby, I'm
หลังจากเมื่อกี้นะคะที่อีฟพาคุณผู้ชมค่ะไปรับประทานอาหารทะเลสดๆมาแล้วจากที่ร้านชายเลนะคะตอนนี้ค่ะอีฟก็ได้มายืนอยู่ที่ร้านประจำของพี่ลีซอเลยนั่นก็คือร้านสังเวียนซีฟู้ดนั่นเองนะคะพี่ลีซอบอกไว้ว่ามาชะอำทั้งทีนะคะต้องแวะมาร้านนี้อย่างแน่นอนเลยดูบรรยากาศภายในร้านสิคะโอ้โห คนเยอะแยะมากมายเลยนั่งกินอาหารทะเลนะคะริมทะเลแบบนี้ได้บรรยากาศจริงๆเลยแม่อยากจะรู้แล้วว่าร้านนี้เนี่ยอาหารเขาจะสดแล้วก็น่ารับประทานแค่ไหนเดี๋ยวพาไปชิมเลยค่ะคุณผู้ชม บรรยากาศภายในร้านนะคะก็เป็นโต๊ะไม้ค่ะตั้งอยู่บนหาดทรายชายทะเลแบบนี้กินอาหารทะเลไปด้วยนะคะแล้วก็รับลมทะเลไปด้วยโอ้โหร้านนี้เด็ดจริงๆค่ะแต่ว่าเชื่อแล้วล่ะค่ะว่าร้านนี้เขาฮิตจริงๆดูจากคนในร้านสิคะโอ้โห เยอะแยะมากมายเลย ว่าแต่เอ๊ะเมนูเด็ดที่พี่รีซอร์บอกไว้คืออะไรเนาะ
กุ้งเผาอะไรเงี้ยครับ เพราะว่ามันมันแบบกุ้งเขาสดมากอะไรเงี้ยแล้วมันหวานอะไรเงี้ยแล้วก็จะเป็น ปลาพงทอดน้ำปลาซึ่งน้ำปลาก็จะเป็นเหมือนน้ำปลาสามรสอะไรเงี้ยครับ
นี่แหละค่ะเมนูเด็ดของพี่รีซอร์นะคะนี่ก็คือกุ้งเผาแล้วก็ปลากระพงทอดน้ำปลาอุ้ยน่ารับประทานมากๆเลยคุณผู้ชมนั่งดูอยู่อยากจะรับประทานแล้วล่ะสิแต่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวอีฟชิมให้ก่อนนี่ กุ้งตัวเบ้อเร่อเลย เด็ดอย่างที่รีซอร์บอกจริงค่ะ ปลากระพงทอดน้ำปลาค่ะคุณผู้ชม
นี่น้ำจิ้มรสเด็ด
กรอบมาก นุ่มลิ้น น้ำจิ้มก็แซ่บ มารายการ The Destination Trip นี้นะคะอีฟต้องน้ำหนักขึ้นแน่ๆเลยค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าทริปตลอนกินของเรานะคะยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะอยากรู้ว่าเราจะไปชิมอะไรกันต่อตามกันมาเลยค่ะคุณผู้ชม